สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ผมสั่งโช้คหน้า รถคัน isuzu dragon 4 Wheel ของผมมาครับ ก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆชมกันแล้วเดี๋ยวดูว่าโช้คเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนกันดูครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกซื้อโช้คแล้วก็วิธีการเปลี่ยน ซึ่งผมคิดว่าไม่ยากนะ แต่ก็ไม่ง่าย เพราะรถผมเป็นยาง AT แล้วก็ขอบ 18 มันก็เลยมีพื้นที่น้อยลงไปจากเดิม เพราะว่าของเดิมมันแค่ 16 นิ้วล้อแม็กกันนะครับ โอเค มาแกะกันดูเนาะผมสั่งเป็นProfender นะครับ Profender เลยนะครับยี่ห้อ Profender นะครับหนึ่งคู่คู่หน้าเป็นของรถ isuzu dragon 4 Wheel ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่มียก 2 นิ้วโหลด 2 นิ้วแม่ต้องการตรงรุ่นเลย เพราะรถผมนี่เดิมๆนะครับ ราคาต่อคู่นะครับ หาซื้อได้เลยครับ ใน Shopee นะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงโควิด ไปดูตามร้าน สั่งมาเลยนะครับ ดูพร้อมๆกันเลยของเพิ่งมาส่งเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปเปลี่ยนเลยเดี๋ยวเป็นไงครับโอ้เห็นไหมครับ มีใบรับประกันมีอะไรเรียบร้อยนะครับ บริษัท Profender สำนักงานใหญ่เลยนะครับ ซื้อจาก Official เขาเลย ผมเคยใช้โช้คอเมนด้าก็ใช้แล้วนะครับมอนโรก็ใช้แล้วโทคิโกะก็ใช้แล้วคายาบ้าก็ใช้แล้ว ก็เลยอยากจะลองใช้ยี่ห้อนี้ดูบ้างนะครับ ราคาสูงกว่ายี่ห้อที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ สูงกว่าประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะต่อคู่เนี่ย แต่เราก็อยากจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง เทคโนโลยีของเขาความหนึบความอะไรเนาะนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูด้านในมีอะไรบ้างเห็นไหมครับ Isuzu TFR Rodeo 4 Wheel เห็นไหมครับ ลงรุ่นเลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับหมดละ ก็มีต่อหนึ่งกล่องนะ ก็มีโช้คเห็นไหมครับ โช้คตัวนี้ในสเปคเป็นแกน 18 มิลนะProfender 18 มิลนะครับ Made in Thailand มีตัวรัด นี้ให้นะครับ มีลูกยางหูโช้คใหม่ ก็มีสติ๊กเกอร์ให้ นะครับ อีกกล่องก็คงไม่ต้องแกะนะคงเหมือนกัน เดี๋ยว เราไปลองดูกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่รถเรียบร้อยแล้วนะครับรถจอดที่โรงรถเนาะ เนี่ยครับ โช้คหน้าเดิมนะครับ ก่อนจะขันน็อตนะครับ ทางที่ดีควรจะฉีด โซนิกนะครับฉีดตามหัวน็อตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อจะได้สะดวกกับการแกะน็อตนะครับ เพราะว่า มัน อยู่ที่ขี้โคลนโดนน้ำมาเดี๋ยวน็อต มันจะแกะยากนะครับจะลำบากนะครับ เนี่ยครับล้อค่อนข้างใหญ่รถผมเนาะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างวิธีการทำนะครับ ต้องจับตัวบนด้วยนะครับ เพราะมันจะเลื่อน เขามีที่จับไว้ให้แล้วนะครับ ถอดตัวบนก่อน นะครับ ถ้าไม่ฉีดโซนิกก็จะลำบากนะ เพราะว่าน็อตก็ โดนน้ำโดนขี้โคลนรถผมอย่างที่บอกค่อนข้างจะใช้งาน คุ้มอ่ะ น็อตใช้ ประแจเบอร์14นะครับ โช้คที่ผมซื้อมาของ Profender เป็นโช้คน้ำมันนะ ไม่ใช่โช้คแก๊ส เดี๋ยวเราไปแกะข้างล่างดูก่อน ข้างล่างใช้โอ้โหเบอร์อะไรเนี่ย ข้างบนเบอร์14ข้างล่างเบอร์17นะครับ เดี๋ยวใส่ให้เรียบใส่ข้างล่างเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ บล็อกไฟฟ้าขัน นะครับเพื่อทุ่นแรง ครับ ใช้บล็อกไฟฟ้าขันนะครับ ก็ออกอย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยวจะขันตัวบนนะครับตัวบนออกก่อนให้หมดนะครับ น็อตก็ขันหมดแล้วนะครับ ลูกยางอยู่แบบยังไงอยู่อย่างนั้นนะเดี๋ยวเวลาใส่กลับไปเข้าใจไหมครับ ถอดออกมาเลย เห็นไหมครับ ง่ายๆ นี่โช้คเดิมนะครับ โช้คใหม่ของเรา นี้โช้คใหม่นะครับนี้โช้คเก่านะครับ <coughs> นี่ครับ ถ้าเราซื้อตรงรุ่นมันก็ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากนะฮะ ประกอบลูกยางก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบโช้คใส่ยางกันฝุ่นเรียบร้อยนะครับอันนี้ของเดิม นะครับเดี๋ยวเราทำการใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ สติกเกอร์ ผมคง ไม่ติดหรอกเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวใส่โช้คกลับที่เดิมครับ นี่นะครับผมใส่น็อตตัวเมียฝั่งนู้นแล้วนะเดี๋ยวจะเอาบล็อกไฟฟ้ายิงกวดเลยไม่ต้องขันให้เมื่อยมือ แน่นเปรี้ยครับ อันนี้เราก็ขันตัวนี้นะครับค่อยๆขันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะแน่น นี่นะครับขันไปเรื่อยจนมันแน่นนะครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนโช้ค isuzu dragon 4 Wheel ใครๆก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินไปจ้างช่างเปลี่ยนตัวละ100 2 ตัว 200สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เก็บเงินไว้ให้ลูกกินขนมดีกว่านะครับให้กินข้าวดีกว่า นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขันให้มันแน่นก่อนนะ ตอนนี้ก็ ถอดอีกข้างนะครับ วิธีเหมือนเดิมอ่ะผมจะไม่ ทำละเอียดมากนะเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากไปนะครับ ด้านล่างผมถอดออกแล้ว เหลือแต่ด้านบนนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวก็ ไปเทียบโชว์ให้ดูโอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จนะครับ สองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการทำก็ ไม่ยากเนาะ เห็นไหมครับสองข้างเรียบร้อยแล้ว โช้คของเก่าตัวนี้นะครับเป็น SKY นะครับ Super SKY น่าจะเป็นคายาบ้าเนาะ ก็ สมัยก่อนก็เขาดังแหละ นะครับ เห็นไหมครับวิธีการเปลี่ยนโช้ค isuzu dragon 4 Wheel ก็ไม่ยากนะครับ โช้คเนี่ยเพื่อนๆก็ เลือกเอาเลยจะเอายี่ห้อไหนแบบไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่ใน Shopee ก็มีนะครับ ครั้งนี้ผมเลือกเป็น Profender เพราะว่ายังไม่เคย ใช้ของเขาเลยนะครับ แล้วจะเป็นยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำคลิปเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเปลี่ยนโช้คตัว isuzu dragon 4 Wheel ได้นะครับ ไม่ยากทำดูนะครับ เก็บเงินเอาไว้ซื้อขนมให้ลูกกินดีกว่าและเย็นๆได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ โอเคคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ